ครับก็ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามแปดและสี่หกนะครับจากสถานีสุไหงโกลกปะดังเบซาปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับกำลังจะผ่านที่หยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ ตอนนี้ก็ ออกมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ช้าพอสมควรนะเพราะว่าติดที่หานะครับ เปิดวีนมาแล้วหมายเลขห้าสองศูนย์สามนะครับ โอ้ผ่านไปอย่างเร็วเลยนะครับ <laughs> ก็ผ่านไปอย่างเร็วเลยนะครับต่อไปก็จะไปจอดสถานีบ้านโป่งเป็นสถานีต่อไปนะครับ โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ